สวัสดีนักเรียนป .4 ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและการลบกันนะครับ ซึ่งก่อนที่นักเรียนจะสร้างโจทย์ปัญหาได้นักเรียนต้องรู้องค์ประกอบของโจทย์ปัญหาก่อนนะครับ ซึ่งหลักๆ แล้วองค์ประกอบของโจทย์ปัญหาจะมีอยู่ 2 องค์ประกอบด้วยกันนะครับ อันที่ 1 ก็คือสิ่งที่โจทย์บอกมานะครับ กับอีกอันหนึ่งคือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองวิเคราะห์โจทย์ปัญหาก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปสร้างนะครับ ครูยกตัวอย่างโจทย์ปัญหาง่าย ๆนะครับ เช่นข้อแรกครับ แม่มีเงิน 200 พ่อมีเงิน 300 บาท พ่อและแม่มีเงินทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับ จากโจทย์นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งส่วนประกอบนะครับ อย่างที่ครูบอกไปแล้วว่าองค์ประกอบของโจทย์ปัญหามีอยู่ 2 องค์ประกอบหลักๆ คือ 1 สิ่งที่โจทย์บอกและ 2 สิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองนะครับ อันแรกครับนักเรียนสังเกตสีเขียวเนาะ ที่ครูลากสีเขียวนะครับ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์อะไร บอกหรือถาม พ่อแม่มีเงิน 200 บาท พ่อมีเงิน 300 บาทแบบเนี้ย อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกคำว่าบอกคือบอกเล่านั่นเองนะครับ ก็คือเหมือนเล่าเรื่องให้เพื่อนฟัง เล่าเรื่องให้ครูฟังนั่นแหละนะครับ ดังนั้นส่วนแรกสีเขียวคือสิ่งที่โจทย์บอกครับ สิ่งที่โจทย์บอกนะครับ กับอีกองค์ประกอบหนึ่งนะครับ อีกองค์ประกอบหนึ่งครูทำสีแดงแล้วกันนะครับ ก็คือข้างหลังเนาะพ่อและแม่มีเงินทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์อะไร สิ่งที่โจทย์ถามเราใช่ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือสิ่ง ที่โจทย์ถามนะครับ ได้ไหม นะครับ ซึ่งจากโจทย์ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเอามาเขียนประโยคสัญลักษณ์จะได้ว่ายังไงลูก ก็แม่มีเงิน 200 ใช่ไหมครับ พ่อมีเงิน 300 บาท โจทย์บอกว่าทั้งหมด นะครับ คือเอาพ่อกับแม่มาทำไงกันเนี่ยแบบนี้ เอามารวมกันใช่ไหมลูก รวมกันคือการบวกใช่ไหมครับ บวกได้ เท่าไหร่ไม่รู้คือใส่กรอบสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ พอหาคำตอบได้ได้เท่าไหร่ข้อนี้ง่าย ๆ ได้ 500 นะครับ ดังนั้นจากตัวเลขตรงนี้ นะครับครูจะเอาสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถามมาใส่ นะครับอ้าวสิ่งแรกครับ200 บาท 200 บาทนี่มาจากไหนลูก มาจากแม่มีใช่ไหมครับเดี๋ยวขอเลื่อนก่อนเนาะขอเลื่อนนะครับ โอเค200มาจากแม่มีใช่ไหมลูก แม่มีเงินใช่ไหมครับอันนี้คือ200ใช่ไหมแม่มีเงินคือ200ครูตีกรอบสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ แม่มีได้ไหมอันต่อไป300มาจากใครลูก300มาจากพ่อมีใช่ไหมครับ พ่อมีเนาะ คือ300ใช่ไหมครับ ไอ้500ข้างหลังหรือกรอบสี่เหลี่ยมข้างหลังคืออะไรลูกคือสิ่งที่โจทย์ถามเราใช่ไหมครับโจทย์ถามว่าไง โจทย์ถามว่ามีทั้งหมดใช่ไหมครับโจทย์ถามทั้งหมด นี่คือองค์ประกอบหลักๆนะครับซึ่งเดี๋ยวจากองค์ประกอบทั้ง3อันนี้ครับ แม่มีพ่อมีทั้งหมดเดี๋ยวเราจะเอาไปสร้างโจทย์การบวกนั่นเองและนี่คือรูปร่างหน้าตาของประโยคสัญลักษณ์รูปร่างหน้าตาของโจทย์ปัญหาการบวกนะครับต่อไปโจทย์ด้านล่างครับมาลองดูครับ โจทย์ด้านล่างเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าน้ามีเงินอยู่700บาทซื้อองุ่นไป150บาทน้าจะเหลือเงินเท่าไหร่นั้นเหมือนเดิมลูกโจทย์ปัญหาต้องมีองค์ประกอบ2อย่างหลักๆนะครับอันที่1คือสิ่งที่โจทย์บอกกับอันที่2คือสิ่งที่โจทย์ ถามเอาอย่างรวดเร็วสิ่งที่โจทย์บอกครับโจทย์บอกอะไรข้อนี้ น้ามีเงิน700บาทบอกแค่นี้ไหมไม่ครับบอกต่อครับว่าซื้อองุ่นไป150บาทอันนี้แหละคือสิ่งที่โจทย์บอกนะครับ สิ่งที่โจทย์บอกนะครับ นอกจากสิ่งที่โจทย์บอกแล้วต้องมีอะไรอีกอันหนึ่งลูกสิ่งที่โจทย์เป็นไงครับถามเนาะสีแดงนะครับข้อนี้โจทย์ถามว่าอะไรโจทย์ถามว่าน้าจะเหลือเงินเท่าไหร่ นะครับอันนี้แหละคือสิ่งที่โจทย์ถามดังนั้นเหมือนเดิมครับ จากโจทย์นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา เขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับแล้ววิเคราะห์ในนะครับวิเคราะห์ประโยคสัญลักษณ์กันนะครับ โจทย์ข้อนี้ครับโจทย์บอกว่ามีเงินอยู่700เนาะมีเงิน700นะครับ ซื้อองุ่นไป150คำว่าซื้อองุ่นเงินเพิ่มขึ้นหรือเงินลดลง ซื้อใช่ไหมลูกเงินต้องน้อยลงใช่ไหมครับต้องจ่ายออกก็คือการลบใช่ไหมครับแล้วก็เท่ากับสี่เหลี่ยมใช่ไหมนี่คือการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับ ซึ่งในสี่เหลี่ยมเรามีค่าเท่าไหร่ครับข้อนี้ง่ายๆ700ลบ150เหลือเท่าไหร่550ดังนั้นจากโจทย์ข้างบนครับ ไอ้700นี่พูดถึงเรื่องอะไรล่ะ700พูดถึงน้ามีเงินใช่ไหมครับ น้ามีใช่ไหมครับน้ามีเงินใน700 150มาจากไหนครับ150มาจากซื้อใช่ไหมลูกซื้อคือซื้อองุ่นใช่ไหมครับ ซื้อองุ่นก็ได้ซื้อองุ่นเนาะ150นะครับ สุดท้าย550หรือกรอบสี่เหลี่ยมด้านหลังของครูมาจากไหนลูก กรอบสี่เหลี่ยมด้านหลังของครูมาจากสิ่งที่โจทย์ถามอะไรลูกข้อนี้โจทย์ถามว่าจะเหลือเงินใช่ไหมครับ นะครับโจทย์ถามว่าน้าจะเหลือเงินนะครับ คำว่าเหลือก็ได้ คำว่าทอนเงินได้ไหม ได้นะครับคำว่าเหลือเงินทอนเงินคืออันเดียวกันนะครับ นี่คือองค์ประกอบคร่าวๆนะครับย้ำให้ดูอีกหนึ่งรอบนี่คือด้านบนคือโจทย์การบวกนะครับหน้าตาโจทย์การบวกประโยคสัญลักษณ์นะครับแล้วก็ครูแยกให้ดูว่าแต่ละเลขในประโยคสัญลักษณ์กับโจทย์ปัญหามันหมายความว่าอย่างไร กับด้านล่างก็เหมือนกันนะครับด้านล่างนะครับนี่คือ concept ที่นักเรียนต้องเข้าใจก่อนนะครับถ้าเกิดครูให้โจทย์ปัญหาแบบนี้ไปนักเรียนแยกแบบนี้ได้แสดงว่านักเรียนเข้าใจแล้วถ้านักเรียนเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับนักเรียนจะสร้างโจทย์ปัญหาได้ง่ายมากๆนะครับเอามาลองดูกันเลยนะครับมาลองดูกันเลย จงสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ต่อไปนี้นะครับประโยคสัญลักษณ์อันแรกครับเนี่ยตัวแรกของเราเนี่ยครับเป็นประโยคสัญลักษณ์การอะไรการบวกการลบข้อนี้ครับ เห็นชัดเจนอยู่ลูกนี้อะไรฮะ บวกใช่ไหมครับ การบวกครับถ้านักเรียนยังจำหน้าตาจำ concept คร่าวๆไม่ได้นะครับเดี๋ยวเลื่อนไปดูข้างบนนะเลื่อนไปดูข้างบนนะครับการบวกเนาะ การบวกคือตรงนี้นะครับกรอบสีดำครูใช่ไหมครับ แม่มีบวกพ่อมีเท่ากับทั้งหมดใช่ไหม เอาง่ายๆครับ concept แค่นี้ก่อนนะครับ ดังนั้นเขียนตามโจทย์ด้านบนเลยนะฮะเขียนตามโจทย์ด้านบนเลยนะครับ เอาเป็นสีฟ้าแล้วกันนะครับอันแรกคือพ่อมีใช่ไหม เนี่ยพ่อมี แม่มีก่อนแม่มีก่อนโทษทีเขียนให้เหมือนกันนะครับแม่มีใช่ไหม พ่อมี400นี่ทั้งหมดใช่ไหมฮะ ได้ไหมตรงยัง เอาแบบง่ายๆก่อนนะครับพ่อแม่มีพ่อมีทั้งหมดนะครับตรงเนาะ พอตรงแล้วทำยังไงครับมาแต่งโจทย์ปัญหาครูบอกแล้วว่าโจทย์ปัญหามันมีอยู่2องค์ประกอบใช่ไหมลูกองค์ประกอบแรกคือสิ่งที่โจทย์บอกนะครับครูเอาเป็นสีเขียวแล้วกันนะสิ่งที่โจทย์บอกนะครับโจทย์บอกอะไรบ้าง โจทย์บอกแม่มี150ใช่ไหมเนี่ยอันที่1นะครับโจทย์บอกพ่อมีไหมครับ ข้อนี้โจทย์ไม่บอกว่าพ่อมีเท่าไหร่นะครับแต่โจทย์บอกใครมาโจทย์บอกทั้งหมดมาครับ ทั้งหมด400ดังนั้นแสดงว่าโจทย์ถามใครข้อนี้โจทย์ถามว่าพ่อมีเท่าไหร่ใช่ไหมครับถามสีแดงใช่ไหม งั้นหนูก็แต่งโจทย์สิแต่งโจทย์ที่ เรารู้ก่อนอันที่หนึ่งคือสิ่งที่โจทย์บอกโจทย์บอกอะไรบ้างอะครับ โจทย์บอกทั้งหมดก่อนใช่ไหมดังนั้นครูเขียนทั้งหมดก่อนก็ได้นะครับ พ่อและ แม่ มีเงิน ทั้งหมด กี่บาท400 บาท โจทย์บอกแค่นี้ไหมไม่ครับโจทย์ยังบอกอีกอันนึงครับ โจทย์บอกใครครับ แม่มีใช่ไหมแต่งต่อครับ ถ้า แม่มีเงิน150 บาท โจทย์บอกครบยังครับที่ครูเขียนมาตอนนี้สีเขียวครบยังครบแล้วนะครับทั้งหมดแล้วแม่มีแล้วเนี่ยทั้งหมด แม่มี ได้ไหมแสดงว่าขาดประโยคที่โจทย์ถามครับโจทย์ถามว่าไง ดังนั้นถ้าแม่มีเงิน150 บาทพ่อ จะมีเงิน เท่าไหร่ หรืออาจจะเขียนว่ากี่บาทก็ได้เนาะนะครับ ได้เหมือนกันนะครับจะใช้เท่าไหร่หรือกี่บาทก็ได้คุณใช้เท่าไหร่แล้วกันเนาะ ได้นะครับแค่นี้เองนี่ยากไหมแต่งโจทย์ปัญหา ไม่ยากนะครับซึ่งโจทย์ปัญหาข้อนี้ครับนักเรียนแต่งได้หลายแบบอาจจะเปลี่ยนแม่เป็นน้าเปลี่ยนพ่อเป็นพี่ นะครับได้ไหมได้เปลี่ยนได้เยอะแยะเลยต่อให้ใช้พ่อหรือแม่เหมือนครู ก็ยังแต่งได้อีกหนึ่งแบบครับแต่งหนึ่งแบบยังไงสลับนะลูก เนี่ยสลับครับ ย้ายประโยคนี้ก่อน เอาประโยคนี้ขึ้นหน้าครับ เอาไปไม่หมดโทษที เอาประโยคนี้มาหน้าเลยครับ แล้วเอาประโยคนี้ไว้หลัง นะครับ เอาคำว่าถ้าไปไว้ด้วยนะครับ ลองอ่านดูซิได้ใจความเดียวกันไหม แม่มีเงิน150บาทถ้าพ่อและแม่มีเงินทั้งหมด400บาทพ่อจะมีเงินเท่าไหร่เห็นไหมเหมือนกันไหมครับเหมือนกันนะครับความหมายเดียวกันเลยนั้นแต่งได้หลายแบบ นะครับได้ไหม โอเคเอาไปลองข้อต่อไปครับ ยังอยู่ในประโยคการบวกใช่ไหมครับประโยคการบวกถ้าเอาง่ายที่สุดก็ แม่มีพ่อมีทั้งหมดใช่ไหม มาลองดูนะครับ เอาแบบง่ายๆที่สุดเนาะง่ายที่สุดก็แม่มีใช่ไหมครับ แม่มี พ่อมี ทั้งหมดใช่ไหมครับ อันนี้ง่ายสุดแต่ครูเปลี่ยนบ้างครูไม่เอาแล้วแม่มีพ่อมีทั้งหมด เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างเอาขั้นที่หนึ่งเอาเปลี่ยนแบบง่ายๆครับคำว่าเปลี่ยนง่ายๆคือเปลี่ยนตัวละคร เปลี่ยนจากแม่เป็นใครดี เปลี่ยนจากแม่เป็นพี่นะครับอันนี้แบบเปลี่ยนง่ายๆก่อนนะครับ เป็นพี่มีโอเคไหม พ่อมีพ่อไม่เอาละเปลี่ยนจากพ่อเป็นใครดี มีพี่เอาน้องแล้วกันนะครับ น้องมี อันนี้ทั้งหมดเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าการบวกการลบนะครับการบวกการลบตัวสุดท้ายมันเหมือนเดิมนะครับ ได้นะก็พี่มีน้องมีทั้งหมดได้ไหม อันนี้เปลี่ยนง่ายๆก่อนเดี๋ยวข้ออื่นจะเปลี่ยนให้มันซับซ้อนยิ่งขึ้นนะครับก็แต่งเลยนะครับแต่ก่อนจะแต่งย้ำแล้วนะครับว่าโจทย์ปัญหามีอยู่2องค์ประกอบองค์ประกอบแรกคือสิ่งที่โจทย์บอก โจทย์บอกเอาสีเขียวแล้วกันโจทย์บอกใครมานะครับโจทย์บอก500 500เป็นของใคร น้องมีใช่ไหม โจทย์บอกตัวไหนอีกโจทย์บอก900ครับ900คืออะไรคือทั้งหมดนี่คือสิ่งที่โจทย์บอกโจทย์บอกกี่อย่าง2อย่างแสดงว่าต้องแต่งกี่ประโยคก็2ประโยคใช่ไหมครับแต่งให้น้องอันนึงแต่งให้ทั้งหมดอันหนึ่ง ใช่ไหมและสุดท้ายครับโจทย์ถามใครข้อนี้โจทย์ถามไอ้ช่องสี่เหลี่ยมว่างๆของครูนี่แหละก็คือโจทย์ให้ถามพี่ใช่ไหมครับว่ามีเงินเท่าไหร่อ้าวดังนั้นแต่งโจทย์เลยนะครับแต่งโจทย์เลย แต่งจากน้องก่อนได้ไหมได้ครับจะแต่งจากตัวไหนก่อนก็ได้นะครับแต่ต้องเชื่อมประโยคดีๆมาครับ อันที่หนึ่งเอาน้องมีเงินอันนี้ง่ายๆนะครับ ยังพูดถึงเรื่องเงินอยู่เนาะน้องมีเงิน500บาทใช่ไหมครับ น้องมีเรียบร้อยอย่างเรียบร้อยแล้วแต่งใครต่อครับ แต่งทั้งหมดใช่ไหมลูกก็ รวมนะครับน้องมีเงิน500บาท ถ้าพี่และน้อง นะครับมีเงินทั้งหมดเท่าไหร่900ใช่ไหมครับ900 บาทเรียบร้อยยังตอนนี้สิ่งที่โจทย์บอกสีเขียวเราแต่งหมดยังครับแต่งครบทั้ง2ประโยคแล้วเนี่ยประโยคที่1มีประโยคที่2โอเคนะ ขาดอีก1ประโยคครับสิ่งที่โจทย์บอกแล้วต้องสิ่งที่โจทย์ถามด้วยโจทย์ถามใครโจทย์ถามพี่ใช่ไหมครับดังนั้นถ้าพี่และน้องมีเงินทั้งหมด900 บาทนะครับแล้ว นะครับ พี่ จะมีเงิน กี่บาทได้ไหม น้องมีเงิน500 บาทพอแต่งเสร็จลองอ่านนะครับลองอ่านดูว่าเข้าใจไหมนะครับน้องมีเงิน500 บาทถ้าพี่และน้องมีเงินรวมทั้งหมดนะครับ900 บาทแล้วพี่จะมีเงินกี่บาทเข้าใจไหม เข้าใจนะครับดังนั้นโจทย์ข้อนี้ก็เหมือนเดิมหนูเปลี่ยนจากพี่เป็นคนอื่นก็ได้เปลี่ยนจากน้องเป็นอย่างอื่นก็ได้ ได้ใช่ไหมครับ นะครับหรือแม้แต่ใช้พี่ใช้น้องเหมือนครูเนี่ยก็ยังสลับได้ สลับยังไงก็คือสลับตัวเนี้ยนะครับ ยกออกไปกัน เอาน้องไปไว้ข้างหลังก่อน เอาไปไม่หมด เอามา เนี่ย สลับกันนะลองดูครับสลับกัน สลับเสร็จลองอ่านสิพี่และน้องมีเงินทั้งหมด900 บาทถ้าน้องมีเงิน500แล้วพี่จะมีเงินเท่าไหร่รู้เรื่องไหม ถ้าอ่านแล้วก็เข้าใจความหมายรู้เรื่องก็แสดงว่าถูกเหมือนกันครับเนี่ย ได้นะอ้าวไปดูข้อ3ครับ ข้อ3มันเป็นประโยคการบวกหรือการลบลูกถ้ามีหน้าตาแบบนี้ครับ นึกไม่ออกดูตรงนี้แหละหรืออะไรครับเนี่ย การลบครับ งั้นโจทย์การลบเอาง่ายๆก่อน ไปดูตัวอย่างก่อน น้ามีซื้อองุ่นเหลือเงินหรือว่าทอนเงินเท่าไหร่ใช่ไหมครับน้ามีซื้อองุ่นทอนเงินใช่ไหมครับเอาล้อตามนี้เลยนะ น้ามี อันแรกคือน้ามีนะ น้ามีอันที่สองคือซื้อองุ่นนะครับ อันสุดท้ายอะไร เงินทอนใช่ไหมครับเงินทอนหรือว่าเหลือใช่ไหม แต่งตามนี้เลยครับขั้นแรกแต่งตามนี้นะครับซึ่งก่อนจะแต่งย้ำเสมอลูกโจทย์ปัญหามี2องค์ประกอบคือสิ่งที่โจทย์บอกสิ่งที่โจทย์บอกคือเรารู้อะไรบ้างล่ะโจทย์บอกอะไรมาบ้างกับสุดท้ายคือสิ่งที่โจทย์ถามคือให้เราหานะครับในประโยคสัญลักษณ์ก็เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมอันแรกครับโจทย์บอกอะไรมาโจทย์บอก300คืออะไร300คือน้ามีใช่ไหมครับ โจทย์บอก100 100คืออะไรคือเงินทอนใช่ไหมสุดท้ายโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามในกรอบสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับว่าซื้อองุ่นมาเท่าไหร่ใช่ไหมครับก็แต่งเลยครับแต่งตามประโยค สีเขียวเราเลยนะครับเอาแต่งเลยสีเขียวนะครับสิ่งที่โจทย์บอกนะครับโจทย์บอกอันที่1 300ใช่ไหมครับก็แต่งเลยน้ามีเงินนะฮะง่ายๆ น้ามีเงิน300 บาท เสร็จไปใช่ไหมอันหนึ่งแต่โจทย์บอกอีกอย่างหนึ่งคืออะไร โจทย์บอกเงินทอนนะครับน้ามีเงิน300 บาทถ้า ได้ รับเงินทอน 100 บาท100 บาทบาท100 บาทใช่ไหมครับ ตอนนี้สีเขียวครบหมดยังครบหมดแล้วนะครับโจทย์บอกครบแล้วนะครับโจทย์ถามใครโจทย์ถามให้ซื้อองุ่นใช่ไหมน้ามีเงิน300 บาทถ้าได้รับเงินทอน100 บาทแสดงว่า น้า ซื้อ องุ่นนะครับ ไปกี่บาท ลองอ่านซิน้ามีเงิน300 บาทถ้าน้าได้รับเงินทอน100 บาทแสดงว่าน้าซื้อองุ่นไปกี่บาทแบบนี้โอเคไหม ก็พอจะอ่านรู้เรื่องอยู่ก็แสดงว่าถูกนะครับแต่ถ้าให้สมบูรณ์ที่สุดนะถ้าให้สมบูรณ์ที่สุดครับ ต้องเพิ่มคำไปนิดหนึ่งนะครับ ครูลบเท่าก่อน ถ้าให้สมบูรณ์นะ ก็น้ามีเงิน300เนี่ยเหมือนเดิมนะครับถ้าให้สมบูรณ์นะครูบอกว่าถ้าประโยคจะให้สมบูรณ์จริงๆนะครับ นี้เลื่อนไปข้างหลังนะครับ มา น้ามีเงิน300 บาทนะครับถ้าน้า ซื้อองุ่นนะครับ ถ้าน้าซื้อ องุ่น แล้ว ได้รับเงินทอน100 บาท ถามว่าทำไมควรจะเพิ่มประโยคนี้ครับ เนี่ยประโยคสีเขียวคุณเนี่ยประโยคนี้ครับ เอาสีอื่นแล้วกันสีน้ำเงินแล้วกันนะครับทำไมควรเพิ่มประโยคนี้นะครับถามว่าไม่เพิ่มผิดไหม ไม่ผิดครับ ดูยากเนาะ ตีกรอบให้ก็ได้นะครับ กรอบสีเขียวแล้วกันนะครับกรอบสีเขียวนะลูก ถามว่าไอ้กรอบสีเขียวเนี่ยไม่เพิ่มได้ไหมไม่เพิ่มก็ได้นะครับไม่ผิดนะครับเพียงแต่ว่าประโยคข้อความหรือว่าโจทย์ปัญหาเราเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ นะครับเหตุผลที่ไม่สวยงามเพราะอะไรสมมุตินะ สมมุติครูไม่เอาประโยคนี้ไว้นะครับ สมมุติครูลบออกนะครับ มันก็ยังอ่านรู้เรื่องแหละแต่มันจะมีข้อสงสัยได้นะครับเนี่ยอ่านเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังนะน้ามีเงิน300 บาทได้รับเงินทอน100 บาทแสดงว่าน้าซื้อองุ่นไปกี่บาทคำว่าได้รับเงินทอน100 บาทถ้าเราไม่ใส่ประโยคนี้ครับ น้าอาจจะไปซื้ออย่างอื่นก็ได้ใช่ไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องซื้อองุ่นก็ได้นะครับ ดังนั้นมันจะมีข้อครหาอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ก็ถูกนะครับแต่ถ้าให้สมบูรณ์นะย้ำนะครับถ้าให้สมบูรณ์เติมประโยคนี้ด้วยนะครับมันจะสมบูรณ์นะครับโอเค ไปต่อนะครับ ข้อที่4นะครับข้อที่4ก็เป็นประโยคการอะไรแบบนี้ลูก แบบนี้คือประโยคการลบนะครับในเครื่องหมายลบเห็นชัดเจนนะครับก็เอาง่ายๆนะครับถ้าประโยคการลบก็ดูจากข้างบนใช่ไหม น้ามีซื้อองุ่นทอนใช่ไหมครับ concept คือตรงนี้แหละนี่คือ concept ของมันนะครับ น้ามี ซื้อ องุ่น แล้วก็เงินทอนใช่ไหมครับนี่ concept มันแต่ว่าอ่ะเปลี่ยนบ้างไม่เอาแล้วนะมีซื้อองุ่นเงินทอนแบบนี้ไม่เอานะครับเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น เปลี่ยนเป็นอะไรดี เปลี่ยนเป็นบริษัทได้ไหม บริษัทผลิตนะบริษัทผลิตรถยนต์แล้วกันนะครับ บริษัทผลิตรถยนต์ เขียนตรงนี้เนาะบริษัทนะครับ ผลิต รถยนต์ ใช่ไหมครับ ผลิตออกมาแล้วบริษัทต้องทำยังไงลูกนึกสิครับผลิตไว้เฉยๆไหมถ้าเกิดเราเป็นคนที่ผลิตรถยนต์ได้ ไม่ใช่ไหมครับผลิตแล้วต้องทำไงขายใช่ไหมครับ แล้วน้ามีไม่เอาแล้วนะเป็นบริษัทผลิตรถยนต์แล้วก็ขายนะครับ ขายแล้วเป็นไงขายแล้วทอนไหมครับ <laughs> ขายแล้วทอนคืออะไรอะ ขายรถแล้วทอนเหรอไม่ใช่ขายแล้วต้องเหลือใช่ไหมฮะดันเลือกคำให้เหมาะสมด้วยนะครับ นะครับใช้คำว่าเหลือนะครับอย่าใช้คำว่าทอนนะถึงแม้ครูจะบอกว่าตัวหลังมันเป็นได้สองคำคือคำว่าทอนคำว่าเหลือใช่ไหม นะครับ ได้นะ เห็นไหมเปลี่ยนนะครับมันเปลี่ยนแค่เปลี่ยนเองลูกนะครับคอนเซปต์เหมือนเดิมดังนั้น นะครับ จะสร้างโจทย์ปัญหาเราต้อง รู้นะครับสิ่งที่โจทย์บอกกับสิ่งที่โจทย์ถามเอาสิ่งที่โจทย์บอกสีเขียวครับโจทย์บอกอะไร โจทย์บอก50ใช่ไหม50นี่คืออะไรเหลือนะครับไม่ใช่ทอนนะ โจทย์บอกอะไรอีก250ใช่ไหมครับคืออะไรคือขายไปใช่ไหมครับขายออกใช่ไหมฮะคือการลบเนาะขายออกนะ กับอีกอันหนึ่งนะครับไอช่องสี่เหลี่ยมๆของครูเนี่ยคือสิ่งที่โจทย์อะไร โจทย์ให้เราถามใช่ไหมครับคือบริษัทผลิตรถยนต์ใช่ไหม อ้าวดังนั้นอ้าวแต่งประโยคหน่อยสิแต่งประโยคหน่อยสิครับ เวลาแต่งก็เหมือนเดิมนะครูบอกแล้วนะก็แต่งจากสีเขียวใช่ไหมครับ ก็แต่งการขายก่อนใช่ไหมครับ ตอบครูหน่อยสิเขียนแบบนี้ควรหรือเปล่าอ้าวขาย250รถยนต์คือคันใช่ไหม ควรจะเขียนแบบนี้ไหม ไม่ครับ เพราะประโยคแรกมันคือประโยคขึ้นต้นโจทย์ปัญหา เราต้องพูดถึงที่มาที่ไปก่อนขายอะไรล่ะ ขายรถยนต์ใช่ไหมครับก็ควรจะขึ้นต้นนะครับควรจะขึ้นต้นว่าบริษัทนะครับขายรถยนต์ได้ไหม บริษัทขายรถยนต์นะครับ บริษัทขายรถยนต์ ขาย รถยนต์ ไป250คัน นะครับ แล้วเหลือ นะครับ เนี่ย50เนี่ยขายไปแล้วนะครับเหลือเนาะแล้วเหลืออีกใช่ไหม นะครับ แล้วเหลือ อยู่ อีก 50 คัน นะครับได้ไหมตอนนี้ขายไปยัง ขายไปแล้วนะครับเหลือไปยัง เหลือไปแล้วได้นะ ขายแล้วเหลือแล้วนะครับ ขาดอะไรตอนนี้ขาดสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหมครับโจทย์ถามอะไรบริษัทผลิตรถยนต์ใช่ไหมก็บริษัทผลิตขายรถยนต์ไป250คันนะครับ แล้วเหลืออยู่อีก50คันใช่ไหมครับ แสดงว่านะครับ บริษัท ผลิต รถยนต์ กี่คัน ลองอ่านดูซิบริษัทขายรถยนต์ไป250คันแล้วเหลืออยู่อีก50คันแสดงว่าบริษัทผลิตรถยนต์กี่คันอ่านรู้เรื่องไหม อ่านรู้เรื่องนะครับแสดงแบบนี้ถูกต้องแต่โจทย์ที่ครูแต่งตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์ นะครับถามว่าทำไมไม่สมบูรณ์นะครับถ้าแต่งโจทย์ที่สมบูรณ์หรือดีจริงๆนะครับโจทย์ปัญหาต้อง สอดคล้องกับความจริง นักเรียนลองนึกดูสิครับว่า รถยนต์ก็ได้ดูรถยนต์สักหนึ่งยี่ห้อก็ได้ครับ ที่เรา เห็นเขาขับไปขับมาผ่านหน้าบ้านเรานู่นนี่นั่นนะครับโดยเฉพาะใครที่บ้านอยู่ติดถนนใหญ่ๆหน่อยนะฮะ สังเกตสิว่าวันวันหนึ่งอ่ะ รถทั้งประเทศนักเรียนคิดว่าเขาขายแค่250คันไหม ทั้งประเทศใน1ปีหรือว่าตั้งแต่ตั้งบริษัทมาเนี่ยเขาขายแค่250คันไหมครับ ไม่ใช่ไหมครับนักเรียนคิดว่า250คันควรจะเป็นยอดขายต่อเดือนต่อวันต่อปี ต่ออะไรดีครับ250คัน ถ้าเกิดนักเรียนไปดูความจริงนะครับบริษัทผลิตรถยนต์ปีหนึ่งได้เป็นหมื่นเป็นหมื่นเป็นโอ้หลายหมื่นเลยนะครับดังนั้น250คันควรจะเป็นแค่1วันใช่ไหมครับถ้าให้สมบูรณ์จริงๆนะครับโจทย์ข้อนี้ควรจะเพิ่ม ตัวที่บอก วันไปด้วยนะครับดังนั้นบริษัทขายรถยนต์ไปนะครับครูเพิ่มนะครับครูเพิ่มเพื่อความสมบูรณ์เนาะครูเพิ่มว่าวันนี้นะครับ ควรจะเพิ่มนะว่าวันนี้นะครับวันนี้นะครับ1วันเป็นไปได้นะครับว่าบริษัทขายได้250คันแต่ทั้งปีแบบนี้เป็นไปไม่ได้ทั้งเดือนเนี่ยขายได้แค่250คันเป็นไปไม่ได้นะครับขายได้หลายพันหลายหมื่นคันนะครับปีหนึ่งรถยนต์นะครับ เพิ่มวันนี้เนาะวันนี้บริษัทขายรถยนต์ไป210คันแล้วเหลืออยู่อีก50คันแสดงว่าบริษัทผลิตรถยนต์กี่คันแบบนี้ก็สมบูรณ์ยิ่งขึ้นแต่ ถ้าให้สมบูรณ์จริงๆเพิ่มอีกนิดนึงครับคำว่าวันนี้เพิ่มตรงนี้ด้วยครับ เลื่อนครับ เพิ่มวันนี้ตรงนี้เข้าไปด้วยครับ เนี่ยแค่นี้ประโยคของเราก็จะสมบูรณ์นะครับสอดคล้องกับความเป็นจริงแล้วนะครับดังนั้นโจทย์ปัญหานี้โอเคเลยนะครับ แต่ถามว่าแต่งมาก่อนที่จะเติมคำว่าวันนี้ก็ถูกเหมือนกันครูก็ให้ถูกนะครับไม่ได้ว่าอะไร ได้นะครับดังนั้นฝากการบ้านเอาไว้นะครับหน้าที่42กับ43นะครับ42เป็นการแต่งนะครับโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ดูบริบทให้ดีนะครับแต่งให้ดีนะครับไม่ใช่โจทย์บอกแบบนี้สมมุตินะครับ โจทย์บอก สมมุตินะสมมุตินะ สมมุตินะครับสมมุติ เนี่ยแล้วนักเรียนจะมาแต่งว่า น้องมีส้ม พี่ มีส้ม ทั้งหมด แบบนี้ไม่เอานะครับแบบนี้ไม่ให้เลยนะ ถึงแม้นักเรียนจะแต่งโจทย์ถูกก็ตามแต่ครูขอหักคะแนนนะครับเพราะอะไรเพราะมันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงอย่างร้ายแรงนะครับเพราะอะไรอ่ะพี่มีส้มอยู่แสนผลมาเนี่ยลูก หรือแสนกิโลแบบเนี้ย โอ้โหพี่นี่ต้องยิ่งใหญ่มากนะครับต้องทำงานเป็นโกดังแบบนี้นะครับไม่ให้นะครูขอไม่ให้นะครับดังนั้นแต่งให้สอดคล้องกับความเป็นจริงสักเล็กน้อยนะครับอย่าให้มันผิดจากความเป็นจริงไปเยอะนะไม่เอานะครับ ได้นะครับดังนั้นเวลาแต่งเสร็จแล้วอ่านด้วยครูบอกแล้วให้แต่งแล้วก็อ่านแล้วก็ลองนึกดูสิว่า มันโอเคนะมันสอดคล้องกับความเป็นจริงนะครับได้นะครับฝากการบ้าน1หน้าคือหน้าที่42และอีก1หน้าหน้าที่43อันนี้ง่ายครับเพราะหน้าที่43เขาจะบอกรูปมาให้เรานะครับให้นักเรียนนับนะครับนับให้ตรงนะครับไม่ใช่เห็นกล้วยแล้วก็แต่งกล้วยกี่ผลอะไรตามใจไม่เอานะครับให้ดูในรูปนะครับว่ารูปมีส้มเท่าไหร่มีเงาะอะไรเท่าไหร่นะครับดูผลไม้เอา ได้นะครับฝากไว้2หน้านะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ